สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้ยายหนาพาเข้า สวน
ถอนอันไหนอ๋อน
เล็ก เอาหอมจ้า
ถอนแปลงไหน
แปลงไหนก็แล้วแต่แม่อันนี้เราทำไมไม่ถอนมันหน่อยเนี่ย
ต้นมันน้อย
เอาก็ถอนแปลงนู่นนู่นนู่นแปลงนู่น ยายหนาปลูกหอมมาไว้ล่ะปลูกกี่เดือนแม่
โอ้ยไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ เอาไปขายได้ไหม
ได้
เมื่อวานนี้ขายหมดไหม
ได้สั่งขีดหนึ่ง
ขีดละ
10 บาท
10 บาท ของแม่ผู้หมดไหมเมื่อวาน
ไม่หมด
นะ
ถ้าไม่สวย ก็ต้องเอาแก่ๆทิ้งเอาทิ้ง เลือกเอาแต่ต้นโตๆดีกว่า
เก็บเล็กผสมน้อยของแก่จ้ะ ปลูกผักสวนครัว ขายเอง ไม่ได้ รับเข้ามาจ้ะ บางเจ้าเขาก็ปลูกเองขายเองขายดีดีจ้ะ ไม่ได้รับของตลาดเนาะของตลาดมันก็จะมีสารเคมีจ้ะ
โอ้อันนี้ละเริง
มาเลยหนูละรดน้ำ พอแล้วนี่
พอแล้วเอาไปหลายจะขายไม่หมด
นี่โอ้ยังเหลือหลายอยู่เลยจ้ะ
เอาไปทีละ2 ขีด
ทยอยทยอยเดี๋ยวไปดูยายหนาล่าง
อันนี้พริกขี้หนู
กัน พริกขี้หนู ไปดูยายหนาล่าง บ้านสีม่วงของยายหนาจ้ะเขตรั้วก็ อยู่ บริเวณเดียวกันมีอยู่3หลังจ้ะไม่ได้ แบ่งเขตกันเนาะ
อันนี้บ้านยายสีม่วง
บ้านยายสีม่วง เขตแดนก็มีจ้ะแต่ว่าไม่ได้ทำรั้วทำอะไรเนาะ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทจ้ะแต่ว่าก็เก็บเล็กผสมน้อย ได้วันละ20-30ก็ยังดีจ้ะคนเฒ่าเนาะ ความสุขของคนเฒ่า แม่มีดินแม่สาดไปข้างนอกนะไหมนะ
ลืมไปเมื่อกี้
มันยังไม่ได้โกยอันนี้เลยนะมันเข้าไปในบ่อ
สวยเนาะได้ต้นสวยๆนี่ก็ดีเองเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า10 บาทแกขนาดไหนจ้าว่า10 บาทของแก แลกแจกแถมจ้ะ
ได้อ้วนๆนี้พอดีเอง
ส่วนมากปลูกก็จะเค็มปุ๋ยตายจ้ะ
ใส่ปุ๋ยทีเดียว เขาเอานี่หนูออกกันไม่ออก
ไม่ต้องเอาออกแม่
เขาไม่ว่านี่หนวดยาว
ฮะ
เขาไม่ว่านี่หนวดยาว
เอาหนวดหน่อยหนึ่ง
ตัดนี่นี่
หนวดหน่อยหนึ่ง
เขาจะเอาไปต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่
เออต้มนุ่นน้ำมานุ่นน้ำมานี่เขาก็จะไปเลยนะนั่น
ตัดออกแบบไหนวะงง แม่เคยตัดแต่เหียนเหียน ตัดเหียนเนาะ
ถ้าเขียนไป ไม่สวย
เนี่ย ตัดแต่อย่างนี้ ยายนวลได้เอาไปดอง ยายนวลน่ะขายแพงแท้
เดี๋ยวมาดูขายแพงยะหนากำละ10 บาทเป็นยังไงเด้อ ได้แกเซ็ตก่อนเดี๋ยวไปชั่งกัน ถึงเวลา ชั่งแล้ว
เออหวัดดีครูยัง
เล่นซุป
เกินจักหน่อยนะวันนี้เนาะ
จะได้จะกี่บาท
เกินจักหน่อยไม่รู้
อันนั้นมาดู10 บาทกำขนาดไหน ขีดหนึ่งนี่แม่
ขีดหนึ่งก็มิลหนึ่ง
เนี่ยเกินนะ ดูว่า10 บาท
เกินไปมิลหนึ่ง
นี่กำละ10 บาทของยายหนา จะได้กี่บาทวะเนี่ย
จ้ะ เราได้3 กรัม30 บาท
กำหนึ่งอะ5 บาทพอละมันไม่พอ
แล้วก็ไปถอนมาเพิ่มมันได้3 กรัม อันนี้เกิน บาทเขาก็ซื้อแล้วหอมแพงเนาะ
เนี่ย10 บาทได้ตั้งหลาย ไปขายกรุงเทพเนี่ยโอ้โหเขาหวานหมูเลยอะ บ้านนอกขายอะไรก็ถูกปานังกระบนว่าแพง ได้เท่าไหร่นะ
ขาดนิดหนึ่งแล้วเอานี่มาใส่อีกหน่อย
ขาดนิดหนึ่ง เอาที่เกินมาใส่เนี่ย ได้ไหม
ได้
ได้30 บาทวันนี้จะหอม3 ปิ๊บอีกแพงอีก
เมื่อวานนี่เก็บไป20 2 กรัม
แต่ถ้าขายหมดก็ดีนะถ้าขายหมดก็ <laughs> แจก <laughs> คลิปนี้ก็ขอลากันเลยดีกว่าจ้ะ บ๊ายบายทุกๆคนจ้ะบ๊ายบาย
ดีค่ะ